เพื่อให้นายมีชัยได้ไถ่บาปให้กับประเทศไทย ให้กับคนไทย เพราะนายมีชัยเป็นคนที่รู้ช่องมากที่สุด เพราะการวางกับดักทางการเมืองของประเทศไทยนั้นไม่มีใครรู้ดีไปมากกว่านายมีชัย
เกิดการละสัมละสายแย่งกันไปแย่งกันมาแย่งกันมาและแย่งกันไปในระหว่างนี้ นั่นก็ทำให้เกิดความ มุมมองอีกมุมว่ามันกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ใกล้หรือยังใกล้ ผมเรียนในเชิงงานสังเคราะห์ใกล้ วุ่นวายไหมวุ่นวาย นะครับจะเข้าสู่การยุบสภาเพื่อการเลือกตั้งหรือจะลาออก นะครับแล้วก็มีการตั้งนายกรัฐมนตรีคนใหม่คือเกมของ ฝั่งของจตุพรเนี่ยที่มากันทุกสีเนี่ยเป็นเกมเพื่อต้องการเดินเอาหลักคนนอกเข้ามาบริหารนะครับในขณะที่ ฝั่ง ของทักษิณเดินเกมเพื่อจะให้มีการยุบสภานะครับให้มีการเลือกตั้งใหม่แล้วก็หรือพยายามเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีที่เป็นฝ่ายตัวเองเขาก็ออกว่าเขาพร้อมจะเป็นนายกรัฐมนตรีทักษิณก็เร่งเครื่องเร่งเครื่องเร่งเครื่องเพื่อทำการอะไรล้มพลเอกประยุทธ์ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะฮะวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คือปรากฏว่า พรรคเพื่อแม้วตอนนี้เริ่มแตกแล้ว นะครับหลังจากที่มีการผ่านงบประมาณนะครับ วาระแรกในปีพุทธศักราช 2565 นะครับเป็นงบประมาณปี 65 ผ่านปี 64 นะครับวาระแรกสิ่งที่ตามมาก็คือมีการเปิดตัวเรืองไกร นะครับซึ่งเป็นผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยกลับกลายประกาศตัวอย่างเป็นทางการนะมาอยู่พรรคพลังประชารัฐของลุงป้อมเฉยเลยนอกจากนี้ก็มีรายงานว่าสสคนอื่นๆทางภาคเหนือจำนวนมาก นะครับก็หันมาร่วมกับพรรคพลังประชารัฐนะของลุงป้อมเรียบร้อย
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเงื่อนปมต่างๆไม่ว่าเรื่องอำนาจของวุฒิสภาในการโหวตเลือกนายกให้ที่มาจากบุคคลเพียงแค่คนเดียว เป็นหลักนั้น วันนี้เนี่ยนะครับถึงสถานการณ์บ้านเมืองมีวิกฤตจากโควิด -19 นั้น มันได้สะท้อนว่ากฎกติกาที่นายมีชัยฤชุพันธ์ ได้ออกแบบให้กับประเทศไทยนั้นมันเหมือนพินัยกรรมที่เขียนว่าผู้ได้รับประโยชน์สูงสุด ก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พวกผมมาณวันนี้เพื่อจะบอกกับนายมีชัยว่า นายมีชัยรู้ทุกจุดของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ แม้กระทั่งการแก้ไขรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญยังจะต้องสอบถามนายมีชัยฤชุพันธ์นี่ก็ผิดหลัก เพราะฉะนั้น ผมมานะครับเรียนย้ำอีกครั้ง เพื่อให้นายมีชัยได้ไถ่บาปให้กับประเทศไทยให้กับคนไทยเพราะนายมีชัยเป็นคนที่รู้ช่องมากที่สุด เพราะการวางกับดักทางการเมืองของประเทศไทยนั้นไม่มีใครรู้ดีไปมากกว่านายมีชัย เพราะฉะนั้นผมมีความวาดหวังว่า รายละเอียดตามหนังสือที่ได้ทำหนังสือถึงนายมีชัยนั้น จะได้รับการตอบสนอง รองปลัดนะครับเพื่อนำความ ไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ความจริง ผมวาดหวังว่าเพื่อนผมจะมารับหนังสือไม่คิดว่าจะเป็นท่าน สาระหลักเนี่ยนะครับ นอกเหนือจากหนังสือที่ได้ยื่นให้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เพื่อเรียกร้องให้ลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี หรือพลเอกประยุทธ์จะไปด้วยวิถีทางอื่นใดก็ตาม แต่ว่า คณะสามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทยนั้น เห็นว่าบัดนี้ พลเอกประยุทธ์สมควรที่จะต้องเสียสละลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้ว หัวข้อที่มีการกล่าวอ้างว่าการอยู่ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อยู่เพื่อปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ ผมเองเห็นว่าข้อความอันนี้เป็นความเท็จโดยสิ้นเชิง
เรืองไกรปรากฏว่าซบพลังประชารัฐเป็นกรรมาธิการงบประมาณนะครับปัดถูกกดดันไม่มีเงินหล่อเลี้ยงนะครับเหตุการณ์นี้ไทยรัฐเอามาพาดหัวเลยนะครับว่าเปิดปิดฉาก <coughs> โรงลิเกสสพลังภูมิใจไทยประชาธิปัตย์ นะผ่านฉลุยนะครับปรากฏว่า ไม่มีใครกล้าแตกแถวบิ๊กตู่ ประเมินปรับรัฐมนตรีสาธารณสุขพลังประชารัฐเปิดตัวเรืองไกรนะครับ สวิงขั้นเปลี่ยนสีนะครับนั่งกรรมาธิการงบประมาณด้วยเจ้าตัวปัดถูกกดดันไม่มีเงินหล่อนะครับแค้นเพื่อไทยมองข้ามหัวนะครับ วิรัตก็บอกว่าก่อนการเลือกตั้งจะมีเซอร์ไพรส์มากกว่านี้ ปูดตัวจี๊ดนะครับฝ่ายค้านจ่อทยอยซบนะครับเพื่อไทยนะครับ เย้ยประยุทธ์ไม่ ไปไม่เป็นนะชะ พรรคร่วมปาหีนะฮะต่อรองผลประโยชน์ท้าลั่นพร้อมรบ ไม่กู้วิกฤตแทนประยุทธ์นะเพื่อไทย ก็พลิ้วแค่ติเพื่อก่อไม่ได้มีการทำลายไข่ติงในสภาถือว่าเป็นสส นะครับปรากฏว่าสื่อมวลชนเขาก็มองว่าเป็นเรื่องของปาหีชุดใหญ่ฮะ ที่เกิดขึ้น นะครับในสภาผู้แทนราษฎร นะครับซึ่งก็มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ นะครับว่าเรืองไกร นะครับ ได้มีชื่อเป็นกรรมาธิการในฝั่งของพลังประชารัฐนะครับแล้วก็เรืองไกรก็บอกว่าอยู่ที่ไหนก็ทำงานได้พร้อมตรวจสอบรัฐบาล เรืองไกร นะครับลีกิจวัฒนะนะครับอดีตวุฒิสมาชิกหรือสวได้ให้สัมภาษณ์กรณีถึงกรรมาธิการวิสามัญเพื่อพิจารณาร่างกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ย นะครับ ในสัดส่วนของพลังประชารัฐว่าไม่ได้เป็นกรรมาธิการปี 2564 เป็นอนุกรรมาธิการในสัดส่วนของเสรีรวมไทยแต่พอร่วมประชุมทางสำนักงานงบประมาณก็พูดคุยด้วยบอกไม่มี คนแม่นกฎหมาย จะสรุปได้เท่าตนนะครับเขาถามว่าทำไม ห้อง ใหญ่ขึ้น ชี้แจงไม่ได้ไม่เป็นกรรมาธิการนะครับโดยพรรคร่วมรัฐบาลยัง ภูมิใจไทยก็พูดว่า ไม่ได้เป็นกรรมาธิการทำไมไม่บอกเพราะจะ ชวนให้มาอยู่ในโควต้าของภูมิใจไทยพอปีนี้ตั้งกรรมาธิการงบประมาณนะครับ เพราะคนทำงานไม่มีอะไร และในกรรมาธิการงบมองว่าถ้าอยู่เสียงข้างมากจะทำงานแล้วก่อเกิดประโยชน์นะครับ เพราะถ้าอยู่เสียงข้างน้อยจะทำอะไรได้ไม่มาก และดูแล้วเพียงแต่มาท้วงติงเพื่อหวัง ผล ประโยชน์ นะครับ อย่างเท่านั้นไม่ต้องการทำอย่างจริงจังนะครับครั้งนี้พรรคเพื่อไทยไม่ได้ติดต่อ อะไรกันมานานแล้วนะครับ เมื่อพรรคพลังประชารัฐเสนอมาก็ยินดีนะครับที่จะทำงานในสภาเมื่อถามว่าขณะนี้ สมาชิกพรรคพลังประชารัฐแล้วหรือยังนายเรืองไกรตอบว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะตอบเพราะตอนนี้ถึงขั้นตอนทางเอกสารยังไม่สมบูรณ์ถ้าเรียบร้อยจะเป็นพรรค เป็นสมาชิกของพรรคอย่างสมบูรณ์ เมื่อถามว่า นะครับเมื่อเป็นการย้ายขั้วหรือไม่นะครับนายเรืองไกรตอบว่าไม่เกี่ยวตนทำงานอยู่ที่ไหนก็ทำงานได้ เพราะเป็นแมวที่จับหนูได้ทุกสีถ้ามันทำให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมยืนยันเรื่องของการร้องเรียนที่ตนดำเนินการไปก่อนหน้านี้ทั้งในส่วนของพลเอกประยุทธ์ นะครับพลเอกประวิตรหรือใครในซีกรัฐบาลจะเดินหน้าต่อไปโดยไม่มีการถอนเรื่อง และเท่าที่รู้สึกตนฝ่ายรัฐบาลเมื่อร้อง ไปไม่งอแงตีโพยตีพายต่อว่ากันเขาก็ชี้แจงไปปกติต่างฝ่ายค้านที่พอร้องไปแล้วก็มีการโวยวายเกิดขึ้น นะครับ เมื่อถามว่าหลังจากนี้การสอบสวนในส่วนของรัฐบาลนายกหรือคนอื่นเหมือนที่ผ่านมาหรือไม่นายเรืองไกรก็กล่าวว่ายังทำเหมือนเดิมถ้าเห็นใครทำอะไรไม่ถูกก็จะทำการตรวจสอบเหมือนเดิมทั้งในส่วนของรัฐบาล ฝ่ายค้านในส่วนของงบของกองทัพและในส่วนของการสอบเหมือนที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามงบลับในการพิจารณาชั้นกรรมาธิการงบประมาณก็จะให้ความสำคัญ ในระหว่างนี้ก็ปรากฏว่าอัยการสูงสุดนะฮะก็สั่งฟ้องวิรัช รัตนเศรษฐ์นะฮะสสพลังประชารัฐพร้อมกับพวกกรณีทุจริต สนามฟุตซอลโคราช7สำนวนเลยทีเดียวฮะรวมทั้งหมด7สำนวนก็7คดี นะครับในเชิงงานวิเคราะห์ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้น นะครับรัฐบาลละส่ำหรือเปล่า นะครับตกลงรัฐบาลเป็นยังไงนะฮะเพื่อไทยพรรคเพื่อแม้วนะฮะก็แตก นะครับปรากฏว่ามีรายงานว่าสสทางภาคเหนือนะครับจำนวนมากกำลังแห่มาซบพลังประชารัฐ นะครับเรืองไกรนะครับก็หันมาซบพลังประชารัฐขึ้นมาจะไปทำงานกับพรรคพลังประชารัฐแล้ว นะครับแล้วก็ อัยการก็มาชี้นะวิรัช รัตนเศรษฐ์วิรัชเป็นใครวิรัชก็เป็นวิปของรัฐบาลตอนนี้ทำให้รัฐบาล ก้ำก้ำกึ่งกึ่ง ประเด็นคือมันกำลังเกิดอะไรขึ้นถ้าดูในเชิงปรากฏการณ์งบประมาณวาระแรกผ่านยังมีวาระ2นะครับแล้วก็เรื่องของ500,000 ล้านบาทซึ่งสวก็จะนำไปทำการพิจารณาด้วย สถานการณ์โดยภาพรวมตอนนี้มันเกิดการระส่ำระสายไม่ว่าจะเป็นพรรคแมวนะซึ่งมีรายงานว่ากำลังจะมีการย้ายสสมาพรรครัฐบาลประธานวิปนะฮะก็ถูกส่งฟ้องนะครับเรืองไกรทำไมย้ายเปลี่ยนสีมาอย่างกระทันหันคงเป็นคำถามที่สำคัญฮะ เอามาในเชิงการวิเคราะห์ไปแล้วนะครับมาในส่วนของงานสังเคราะห์ นะครับเรื่องของวิรัชนั้นก็เป็นช่วงที่ทำงานในรัฐบาลของยิ่งลักษณ์ชินวัตรกับทักษิณ นะคราวนี้ครับมาเป็นผู้ประสานงานในวิปรัฐบาล ซึ่งเป็นกำลังสำคัญในการประสานงาน นะครับในรัฐบาลเพื่อที่จะโหวตให้รัฐบาลผ่านโหวตให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับโหวตในการอภิปรายไม่ไว้วางใจทุกๆครั้งคราวนี้ถูกชี้จากอะไรจากสิ่งที่เขากระทำในคดีฟุตซอล นะครับคดีฟุตซอลเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญเกี่ยวข้องกับการทุจริตคอร์รัปชันที่เกิดขึ้นนะครับอัยการรับแล้วก็ต้องส่งเรื่องไปยังศาลอาญาทุจริต นะครับดำเนินการนะครับก็มีอยู่ศาลเดียวที่จะดำเนินการในเรื่องนี้เพราะเกี่ยวข้องกับนักการเมืองแล้วก็พรรคการเมืองทำให้รัฐบาลละสามละสายสำหรับเรื่องนี้ที่1นะครับเรื่องที่2 คนของพลังประชารัฐนะครับปรากฏว่าตอนนี้ยังคงที่อยู่นะแต่ก็ทราบว่าก็จะแตกไปเหมือนกันในขณะที่คนของเพื่อไทยตอนนี้แตกไหมก็แตกสิ่งหนึ่งที่เห็นก็คือเรืองไกรที่มาตอนนี้มาเพราะอะไรก่อน เรืองไกรมาแล้วมีประโยชน์อะไรเรืองไกรเป็นสสไหมเรืองไกรไม่ได้เป็นสสเคยอยู่พรรคเพื่อไทยใช่ไหมเคยอยู่พรรคเพื่อไทยตอนนี้กำลังมาพลังประชารัฐทำไมมาพลังประชารัฐเพราะมีการไปร้องเรียนพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรนะครับกลยุทธ์แบบนี้เขาเรียกว่าอะไรเอามิตรมาเป็นศัตรู เข้าไปเอาศัตรูมาเป็นมิตร นะครับเพื่อสร้างความสัมพันธ์นะครับแล้วก็ต่อไปก็จะให้มีการร้องเรียนเอาผิดฝ่ายตรงข้ามบ้างนะครับเรืองไกรก็แน่นอนฮะก็บอกว่า จะไม่มีการเอาผิดนายกรัฐมนตรีจะไม่มีการเอาผิด พลเอกประวิตรเป็นไปไม่ได้ก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายเป็นแมวจับเป็นแมวสีอะไรก็จับหนูได้เป็นวาทกรรมนะฮะของผู้นำของจีน จะไม่ผิดก็เป็น สีจิ้นผิงหรือเหมาเจ๋อตุงเนี่ยเป็นใช้วาทกรรมนี้นะครับที่ผ่านมาเรืองไกรก็เป็นนักร้องร้องแหลกนะครับเรืองไกรก็มีคดีคงค้างอยู่เหมือนกันฮะ ซึ่งเป็นคดีค้างเก่าที่คงค้างอยู่นะครับในหลายคดีที่ไปร้องเขาโดนเขาร้อนย้อนสอนมาหลายคดีเหมือนกัน นะครับตอนนี้รัฐบาลจะเป็นยังไงระส่ำระสายไหมพรรคเพื่อไทยตอนนี้แตกหรือเปล่าตอนนี้พรรคเพื่อไทยก็แตก นะครับตอนนี้รัฐบาลก็ระส่ำระสายนะฮะประธานบิ๊บก็โดนอัยการฟ้องแต่นานไหมอีกนาน คดีเนี่ยพอเข้าไปเสร็จก็อย่างน้อยอีก2ปี นั่นหมายความว่าครบวาระพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะฮะเป็นนายกรัฐมนตรีครบ4ปีพอดีนะครับเรื่องนี้อีกยาวในส่วนของกลุ่มทางการเมืองอย่างกลุ่มจตุพรพรหมพันธ์ นะครับก็มีการเคลื่อนไหว ซึ่งคราวนี้เขาจะไปเรียกร้องให้ฝ่ายค้านนั้นลาออกไปเรียกร้องให้มีชัยฤชุพันธ์แสดงความรับผิดชอบ ไปเรียกร้องให้ผบ.เหล่าทัพในระยะที่ผ่านมาแล้วก็จะไปเรียกร้องที่พลเอกประยุทธ์อีกรอบหนึ่ง นะครับสถานการณ์การเมืองตอนนี้สังเกตว่าโดยงานสังเคราะห์แล้วเกิดการละสัมละสายแย่งกันไปแย่งกันมาแย่งกันมาและแย่งกันไปในระหว่างนี้ นั่นก็ทำให้เกิดความ มุมมองอีกมุมว่ามันกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ใกล้หรือยังใกล้ ผมเรียนในเชิงงานสังเคราะห์ใกล้ วุ่นวายไหมวุ่นวาย นะครับจะเข้าสู่การยุบสภาเพื่อการเลือกตั้งหรือจะลาออก นะครับแล้วก็มีการตั้งนายกรัฐมนตรีคนใหม่คือเกมของ ฝั่งของจตุพรเนี่ยที่มากันทุกสีเนี่ยเป็นเกมเพื่อต้องการเดินเอาหลักคนนอกเข้ามาบริหารนะครับในขณะที่ ฝั่ง ของทักษิณเดินเกมเพื่อจะให้มีการยุบสภานะครับให้มีการเลือกตั้งใหม่แล้วก็หรือพยายามเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีที่เป็นฝ่ายตัวเองเขาก็ออกว่าเขาพร้อมจะเป็นนายกรัฐมนตรีทักษิณก็เร่งเครื่องเร่งเครื่องเร่งเครื่องเพื่อทำการอะไรล้มพลเอกประยุทธ์เพราะหลักที่เขาเดินคือหลักล่อเร่ง ล้ม ล่อใครล่อพลเอกประยุทธ์เข้าสู่การเลือกตั้งยกเลิกการรัฐประหารเพราะอำนาจจะได้น้อยลงเร่ง นะฮะล่อเข้ามาแล้วก็เร่งเร่งก็จัดคนอยากเลือกตั้งเข้ามาเร่งปฏิกิริยาให้มีการเลือกตั้งให้เร็วที่สุดแล้วก็ล้มตอนนี้ก็เข้าสู่กระบวนการล้มจังหวะไหนล้มได้ล้มช่วงงบประมาณล้มอภิปรายไม่วางใจนะครับ ล้มผ่านเรื่องของวาระกฎหมาย เขาก็เดิน3หลักล้มแล้วก็จัดม็อบจากภายนอกทำการโจมตีรัฐบาลสถานการณ์ตอนนี้ แน่นอนฮะก็เข้าสู่เดือนพฤษภาเดือนกรกฎาคมสถานการณ์ทางการเมืองจะยาวไปจนกระทั่งถึงสิ้นปี นะครับจะส่งผลทำให้เกิดความระส่ำระสายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลตอนนี้เป็นการช่วงชิงไหวพริบ ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองแต่ผมยืนยันฟันธงนะครับเมื่อไหร่ก็ตามโควิด -19 หมดม็อบใหญ่มาแน่นอนแต่อย่างไรก็ตามชาติศาสนาพระมหากษัตริย์จะชนะฟันธงขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เราลูกหลานไทยเลือดในกายคือไทยด้วยกัน เหนือใต้กลางอีสานออกตกรวมกันเป็นรูปขวานทองให้เราได้เกิดอาศัยตอบแทนได้ด้วยการปกป้อง รวมใจประคับประคองตามคันลองของความเป็นไทย สำนึกชาติศาสตร์กษัตริย์แต่ยืนหยัดในสิทธิเสรี ภายใต้กฎเกณฑ์ที่มีเท่าเทียมกันนั่นคือหัวใจ คุณธรรมและความถูกต้องจะปกป้องแผ่นดินนี้ได้บ้านเมืองจะสิวิไล ลูกหลานไทยต้องร่วมใจกัน หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้า หนทางแห่งคอร์รัปชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกัน สืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายทา หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา